เลขที่บ้านดึงดูดหนี้สินดึงดูดภาระปัญหามีอยู่จริงไม่ได้เกิดจากตัวเลขหมายเลขอย่างเดียวนะครับแต่ต้องประกอบฮวงจุ้ยด้วยมีบ้านเลขที่เท่าไหร่มาดูกันเลยมา ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูเป็นเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ถ้ากำลังจะเลือกซื้อบ้าน หรือว่าท่านมีบ้านเข้าอยู่อาศัยทำการค้าหลายปีแล้ว ผมแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือทำนายเลขที่บ้านอีกหนึ่งงานเขียนของผมทำการค้าอยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไรร่ำรวย เล่มเดียวที่จะบอกได้ว่า บ้านที่ท่านอยู่นั้นมีตัวตนเป็นยังไงจัดฮวงจุ้ยแบบไหนถึงจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งและมีความสุขสามร้อยยี่สิบบาทกับบ้านราคาเป็นล้าน แอดไลน์สั่งซื้อได้เลยครับพร้อมส่งถึงหัวกระไดบ้าน เลขที่บ้านดึงดูดหนี้สินดึงดูดภาระปัญหาเข้าบ้านรายการแรกได้แก่บ้านเลขที่เก้าร้อยสามสิบหรือบ้านเลขที่ สามสิบทับเก้า ไม่ก็สามตัวนี่แหละสลับกันไปสลับกันมาจะมีทับหรือไม่ก็ตาม แล้วต้องเป็นหลังหัวมุมไม่ก็อยู่ใกล้หรืออยู่ตรงทางโค้ง อธิบายเน้นย้ำนะ เลขที่บ้านมีเฉพาะหมายเลขเก้าหมายเลขสามกับหมายเลขศูนย์สลับกันไปมาอยู่หลังหัวมุมหรือไม่ก็ใกล้หรือตรงทางโค้งพอดิบพอดีไม่ครบองค์ประกอบไม่ต้องไปวิตกไม่ต้องไปกังวล เหตุผลคืออะไร นำเอา เก้าบวกสามบวกศูนย์เท่ากับสิบสองตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเมื่อนำเลขที่บ้านมาบวกรวมกันผลลัพธ์เป็นเลขสองหลักไม่ต้องบวกซ้ำนะหมายเลขหลักสิบตามกรณีนี้คือหมายเลขหนึ่งนั้นส่งผลกับผู้หญิงหมายเลขหลักหน่วยคือหมายเลขสองส่งผลกับผู้ชาย หมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ผู้หญิงบ้านนี้รุ่มร้อนคือร้อนทั้งกาย ต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้ายันค่ำเหงื่อไหลใครย้อยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนและร้อนทั้งใจกลางคืนนอนไม่หลับร้อนใจเพราะหนี้สินเงินทองหยิบยืมเข้ามาหาเงินจ่ายดอกไม่ทันหลายรายการเหลือเกินส่วนผู้ชายตกดาวจันทร์ทำงานอะไรก็มีปัญหาหยิบจับอันไหนมีอุปสรรคขัดขวางผลที่สุดแล้วจากคนเข้มแข็งทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัว กลายเป็นปูนิ่ม คือสูญเสียความเชื่อมั่นต้องปล่อยผู้หญิงทำงานหาเลี้ยงครอบครัวหาเงินให้กินให้ใช้ บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบสองส่วนใหญ่นั้นจะเป็นประมาณนี้แต่เลวร้ายยิ่งกว่าถ้าเป็นหมายเลขเก้า สามและศูนย์เพราะอิทธิพลหมายเลขศูนย์มฤตยูทำให้แปรปรวน ส่วนหมายเลขสามดวงดาวแห่งการเคลื่อนไหวขับเคลื่อน ทำให้ทำงานหนักประกอบพระเกศดาวดวงนี้ทำหน้าที่เหมือนตัวคูณเพิ่มพูนพลังอำนาจทั้งมฤตยูแปรปรวนและดาวอังคารงานหนักประกอบฮวงจุ้ยหลังหัวมุมหรือทางโค้งไม่ว่าจะเป็นโค้งหนุนหรือโค้งบาดอธิบายนิดนึงครับ ทางโค้งทุกที่เนี่ยจะมีฝั่งที่ยื่นออกไปอันนี้เรียกว่าโค้งหนุนกับฝั่งที่เว้าเข้ามานี่แหละครับคือโค้งบาดเหมือนมีดบาดมีดปาดเข้าข้างใน ผลลัพธ์ผลรวมสิบสองทั้งหลายเหล่านี้ก่อเกิดพลังดาวอังคารผู้หญิงบ้านนี้ไม่ได้เหนื่อยธรรมดาแต่ยิ่งทำแล้วยิ่งเป็นหนี้แล้วทุกคนในบ้านเนี่ยเหมือนพยายามช่วยนะแต่ทุกอย่างที่ทำที่ขับเคลื่อนกลายเป็นเพิ่มภาระให้ผู้หญิงอย่างเช่นว่า ผัวไปเชื่อเพื่อนเพื่อนไปชวนลงทุนให้เมียกู้เงินมาทำเสร็จสับเรียบร้อยเพื่อนโกงหนีหายครอบครัวเป็นไงครับหนี้สินเพิ่มสิแล้วใครหาใช้เมียสิครับจะใครล่ะรายการถัดมาเลขที่บ้านดึงดูดหนี้สินดึงดูดภาระปัญหาเข้าบ้านคือบ้านเลขที่เก้าร้อยสี่สิบหรือหมายเลขกลุ่มนี้แหละสลับไปสลับมาไม่ว่าจะมีทับหรือไม่มีก็ตามคืออาจจะเป็นบ้านเลขที่สี่ร้อยเก้าบ้านเลขที่ เก้าสิบทับสี่ ถือว่าเข้าทั้งหมดขอให้เป็นเก้าเป็นสี่และเป็นศูนย์แล้วก็มีซอยเล็กๆซึ่งเป็นซอยตันอยู่ตรงข้ามกับบ้านพอดิบพอดีครบองค์ประกอบนะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เลวร้ายไม่ต้องไปกังวล
Okay.
หมายเลขเก้ากับหมายเลขศูนย์ถือเป็นธาตุลมทรงพลังแปรปรวนพอมาประกอบสี่ดาวพุธอันนี้แหละสำคัญที่สุด ภายใต้ผลลัพธ์สิบสามลักษณะจะคล้ายๆบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบสองครับแตกต่างตรงว่า หนี้สินภาระบ้านเลขที่บวกสิบสองเกิดเพราะผู้ชายไม่เอาไหนถูกเลี้ยงดูเป็นคุณหนูพอเจอปัญหาเจออะไรหนักๆครั้งครึ่งครั้งก็ไม่เอาแล้ว ถอยแล้วท้อแท้ สำหรับบ้านเลขที่บวกสิบสามผู้ชายบ้านนี้เก่งนะครับทำงานตั้งใจแต่มีบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวางความก้าวหน้ารุ่งเรืองเหมือนต่อสู้ฝ่าฟันกำลังจะถึงเส้นชัยกำลังจะคว้าดาวอยู่แล้วร่วงต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ใช้ชีวิตคู่สร้างครอบครัวตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆทำงานเก็บเงินกำลังขึ้นเป็นผู้บริหารกำลังจะทำธุรกิจใหญ่ใจแตกไปเจอเด็กที่ทำงานเจอเลขาสาวๆหลงสิครับกูไม่กลับงานเสียครอบครัวพังลงทุนบิตคอยซื้อเก็บก็ดีอยู่แล้วดันเชื่อเพื่อนอีกบอกมีคอยตัวใหม่น่าเล่นน่าลงทุนกว่าเล่นตอนแรกกำไรได้ใจก็ไปขายบิตคอยแล้วก็เอาเงินมาเทตรงนี้หมดผลปรากฏร่วงไม่เหลือสักบาท เพราะอิทธิพลเก้ากับศูนย์ดึงดูดความแปรปรวนสร้างความไม่แน่นอนตามความหมายดาวพุธหมายเลขสี่ กับภายใต้ผลลัพธ์สิบสามประกอบถนนหรือซอยแคบๆที่เป็นซอยตันตรงข้ามบ้านยิ่งเส้นทางนั้นไม่ค่อยมีคนเดินจะเลวร้ายยิ่งกว่า บ้านหลังนี้นั้นเมื่อท่านเข้าไปใช้ชีวิตอยู่อาศัยทำการค้าแรกๆทุกอย่างจะราบรื่นเงินทองไหลลื่นดีแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งผู้ชายหัวหน้าครอบครัวหน้าที่การงานกำลังจะเติบโตหรือถ้าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจนะวันไหนดีลงานใหญ่ที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตอิทธิพลหมายเลขกับกระแสฮวงจุ้ยจะทำให้เกิดการพลิกผันกลายเป็นไม่มีกินไม่มีใช้ต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อกินอยู่เพื่อแก้ปัญหาต่อกันเลยครับท่านเลขที่บ้านที่มีพลังดึงดูดหนี้สินดึงดูดภาระปัญหาร้ายแรงที่สุดนั่นคือบ้านเลขที่เก้าร้อยแปดสิบ บ้านเลขที่ เก้าสิบทับแปด หรือเช่นเดียวกันหมายเลขสามตัวนี้สลับตำแหน่งไปมาและเป็นบ้านเป็นอาคารหันหน้าทิศตะวันออกกับด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านหลังเป็นที่โล่งเป็นถนนซอยเป็นที่กลับรถเหตุผลครับหมายเลขแปดพระราหูความลุ่มหลงมัวเมาหมายเลขเก้าพระเกตเนี่ยทำหน้าที่กระตุ้นสนับสนุนทั้งแปดและศูนย์กับแน่นอนครับตัวหมายเลขศูนย์อันนี้สร้างความแปรปรวน แล้วประกอบกับทิศตะวันออก ที่มีแสงแห่งการก่อเกิดซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับพระราหูคือหมายเลขแปด ผลลัพธ์สิบเจ็ด ที่ต้องการความมืดซ้ำด้านข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือด้านหลังถ้าเป็นที่โล่งทำให้พลังพระราหูที่จะนำมาซึ่งโชคลาภทำงานได้ไม่เต็มที่ บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเจ็ด ผู้หญิงตกหมายเลขหนึ่งผู้ชายตกหมายเลขเจ็ดการดื่มกินของผู้ชายบ้านนี้ขาดไม่ได้ แล้วกินคนเดียวได้ไงมันไม่อร่อย ต้องมีเพื่อน สาเหตุมาจากการดื่มกินนี่แหละ เช้าขึ้นมาก็ไปเรียนไม่ไหวไปสัมภาษณ์งานไปสอบไม่ทันทิ้งโอกาสดีๆอย่างน่าเสียดายหรือไม่ เพราะดื่มกินนี่แหละครับขับรถเกิดอุบัติเหตุร่างกายเหลือไม่ครบสามสิบสองเดินไม่สะดวกหรือเดินไม่ได้เอาเลยอนาคตก็ดับวูบ ทั้งหมดนี้คือความเป็นไปของเลขที่บ้านดึงดูดหนี้สินดึงดูดภาระปัญหาเข้าบ้าน ซึ่งถ้าท่านอยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านเลขที่แล้วประกอบฮวงจุ้ยตามที่ผมนำเรียนกับกำลังเจอปัญหาหนี้สินภาระหนักอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกังวลครับ ผมแนะนำแนวทางแก้ไขสามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง ห้องน้ำในบ้านมีห้องไหนปิดตายไม่ได้ใช้มีห้องไหนแปลงไปเป็นที่เก็บของหรือเปล่าถ้ามีนะหรือออกหรือชักโครกหรือโถสุขภัณฑ์หรืออ่างล้างหน้าและเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของหรือที่แขวนผ้าใช้ประโยชน์อะไรก็จัดการไปเลยครับเอาเป็นเรื่องๆไป แต่ถ้าไม่มีเงินหนี้สินเยอะภาระบานตะไทยก็เปิดห้องน้ำนั้นแล้วใช้งานซะอันนี้อย่างที่หนึ่งนะ แต่กับถ้าห้องน้ำทุกห้องในบ้านเนี่ย ใช้งานปกติอ่ะดูครับของเหลือใช้ต่อไปนี้มีอยู่บ้างหรือเปล่าภายในห้องน้ำนะ แปรงขัดส้วมเก่าขนหลุดขนร่วงไม่ได้ใช้กระป๋องน้ำรั่วก็วางไว้ทิ้งไว้ในนั้นขวดน้ำยาทำความสะอาดครีมบำรุงผมซื้อมาแล้วใช้แล้วไม่ชอบแต่ไม่ได้ทิ้งกล่องกระดาษทิชชู่ถ้ามีกำจัดออกแล้วทำความสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องน้ำชั้นล่างห้องน้ำชั้นล่างหรือห้องน้ำแรกของบ้านที่เดินเข้าจากบ้านแล้วเจอก่อน ข้อที่สอง ห้องครัวครับ ฮวงจุ้ยห้องครัวส่งผลต่อการมีอยู่มีกินเงินเก่าใช้หมดเงินใหม่จะเข้ามาไหม ก็อยู่ที่ตรงนี้เลย ภายในห้องครัวก็เช่นเดียวกันต้องไม่เต็มไปด้วยข้าวของเหลือใช้ เงินใหม่รายได้ก้อนใหญ่ไม่เข้ามาเพราะเหตุนี้ขวดกระป๋องซองเครื่องปรุงถุงพลาสติกนะเก็บไว้ทำไมไม่ได้ใช้จะทิ้งก็เสียดายก็ทิ้งไว้เถอะครับก็จัดการให้โปร่งให้โล่งห้องครัวโล่งโปร่งและมีการใช้เตาไฟอ่างล้างจานเงินเก่ายังใช้ไม่หมดเงินใหม่ก็จะเข้ามาแก้ไขตรงนี้ซะนะครับกับข้อที่สามข้อสุดท้ายครับท่านหันหน้าเข้าบ้านฝั่งซ้ายของบ้านของอาคารของห้องตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ถือว่าเป็นธาตุน้ำกับธาตุลมน้ำกับลมเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นต้องวางสิ่งของที่เปลี่ยนแปลงง่ายและมีความสดใสเช่นน้ำพุน้ำผุดกับปลูกต้นไม้ไม้ต้นนั้นต้องเจริญเติบโตดีถ้าเป็นไม้ดอกต้องมีสีสันที่สดใส หรืออีกหรือนะครับถ้าเป็นห้อง ตั้งวางโคมไฟตั้งพื้นสวยๆตรงบริเวณมุมห้องด้านซ้ายจะเป็นมุมนอกหรือมุมในก็ได้ อันนี้แหละครับ คือแนวทางแก้ไขตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านสำหรับบ้านเลขที่ดึงดูดหนี้สินดึงดูดภาระปัญหาขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ทำลายล้างหนี้สินผลักดันภาระสิ้นสูญไปโดยเร็ววันโอมเพียง ทุกท่านครับบริการดูฮวงจุ้ยของผมปัจจุบันเปิดบริการสามรูปแบบสามทางเลือกด้วยกันนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือบริการดูดวงเลขที่บ้าน บริการนี้ ท่านจะได้รับคำตอบว่าบ้านเลขที่ที่ท่านอยู่นั้นอยู่แล้วดีหรือไม่ดีต้องแก้ไขจัดวางฮวงจุ้ยแบบไหนเพื่อความมั่นคงเงินทองไม่ขาดมือเพียงท่านส่งข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดพร้อมเลขที่บ้านทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคารและหมายเลขโทรศัพท์สำหรับติดต่อถึงกำหนดนัดหมายสำนักงานจะต่อโทรศัพท์ถึงท่านเพื่อพูดคุยสดๆกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพู ระหว่างพูดคุยระหว่างใช้บริการทางสำนักงานจะมีบันทึกเสียงสนทนาเสร็จสิ้นการให้บริการก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นกลับไปให้ท่านรับฟังทบทวนเพื่อนำข้อมูลนั้นไปจัดวางปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านตามลำดับครับรูปแบบที่สองคือบริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ บริการนี้ผู้ใช้บริการสามารถส่งข้อมูลทั้งแปลนบ้านภาพถ่ายจะเป็นรูปภาพเป็นคลิปวิดีโอหน้าบ้านข้างบ้านห้องรับแขกห้องน้ำห้องครัวห้องนอนทุกส่วนภายในบ้านภายในห้องพักของท่านหรือจะเลือกเปิดกล้องส่งภาพบ้านห้องชุดของท่านดูฮวงจุ้ยแบบเรียลไทม์กับลืมไม่ได้คือเลขที่บ้านทิศทางหน้าบ้านข้อมูลส่วนตัวของหัวหน้าครอบครัว หรือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดพร้อมหมายเลขโทรศัพท์หรือไลน์สำหรับติดต่อเช่นเดียวกันครับ ถึงกำหนดนัดหมายเจ้าหน้าที่จะต่อสายเพื่อพูดคุยรับข้อมูลสอบถามสดๆกับผม ระหว่างรับบริการก็จะมีการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นการให้บริการก็จะส่งไฟล์เสียงพร้อมข้อมูลอื่นๆที่ได้ให้คำแนะนำกลับไปให้ท่านทบทวนเพื่อนำข้อมูลนั้นไปใช้ออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านอาคารตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน บริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ไม่ว่าท่านอยู่ที่ใดในโลกสามารถใช้บริการนี้ได้ บริการนี้เหมือนผมเดินทางไปยังบ้านไปยังสำนักงานของท่านเลยทีเดียวเชียวและบริการรูปแบบที่สามรูปแบบสุดท้ายคือบริการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงอันนี้ละเอียดและชัดเจนที่สุดผมและทีมงานจะเดินทางไปยังบ้านสำนักงานของท่านตามวันเวลานัดหมายที่ติดต่อจองคิวเพื่อจะให้คำแนะนำแนวทางการออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านอาคารสถานที่ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านพร้อมด้วยการแนะนำแนวทางวางแผนชีวิตแนวทางวางแผนธุรกิจตามหลักโหราศาสตร์สำหรับหัวหน้าครอบครัวหรือผู้บริหารสูงสุดหากว่าท่านสนใจใช้บริการไม่ว่ารูปแบบใดครับติดต่อแอดไลน์ตาม ไอ ดี ที่ปรากฏนี่เลยครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไป สวัสดีครับ